โอเคพวกเรา
เดี๋ยวกูหาอาวุธกันเอ้ยเนี่ยปี๊บเอาลูกกระสุนออกกดดับมันกดยูจริงด้วย
เลื่อยไฟฟ้า
ใช่ปะวะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยใครไฟฉายไป มองไม่เห็น
กูนี่นี่
เอ้ยไฟฉายใครใช้อ่ะ
นี่นี่
นี่ไงไฟฉายเอาให้ไหนไฟฉายหายเอา
เอานะ เอานี่นี่นี่ปี๊บเอานี่ไป
กูปรับแต่ไม่ต้องเข้าใจนะฮะ
มึงเอานี่ไป
เฮ้ยเลื่อยไฟฟ้ามีกันหมดป่ะ
มี
มี
ถ้ากดคลิกขวามันจะเหมือนเดินเครื่องอ่ะ สักพักเดี๋ยวมันก็หมดใช่ป่าวะ
กดคลิกอย่างเดียวไม่จะฟาด
ไม่เคยใช้เหมือนกัน ไม
ไป่ตายไป
รู้รูดเอาเลยนะเว้ย
เอาไปสี่
เรามา
กล้าเราฟาดอ่ะ
คนไม่เคยกลัวเว้ย
ฟาดนี่กันหมดใช่ไหม
ฟาดแล้วกดตัววีด้วยแบ็คมันจะได้
เออ
เลื่อยมีหมดอยู่นะแม็กเอาอาวุธอันเล็กดีกว่าวะ
ผีได้จะได้
กดโอวีผลักนะเวลาโดนซอมบี้
เอ้ย
มาเริ่มเลยครับมาเลย
ไปตามนะตาม
มาแม็ก
ตอนนี้กำลัง
ตามตามตาม
มาแล้ว
รออัดเล่นๆอยู่นะ
ไปไปก่อนเลย
เฮ้ยหลังมากหลังมากโอเคเลยเดี๋ยว
แม็กมาแล้ว
ใช้ไง
เฮ้ยเรารอให้พวกพีคเคลียร์เสร็จก็ค่อยลงนะ
คุย
เฮ้ยเคลียร์เสร็จยัง
เอาชิด
รอกูคิดจะแข่งแล้ว
มาหลังหลังเข้า
เอ้ยกูคิดสีส้มอ่ะ เฮ้ยเคลียร์เสร็จยังกดวีผลักทีเวลาโดนซอมบี้จับอ่ะ
ทำไมมันอืดจังวะ ทำไมมันอืดจัง
ปากกูลงแล้วนะ
ติดเชื้อ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวกูขอจัดการเองเว้ย
เอาเฮ้ยอะไรติดเชื้อแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวตายใหม่
ไอชิโร่เฮ้ยเอาจริงไหม
เฮ้ย
เพิ่งเริ่มเองนะเว้ย
เร็วกันจัง เฮ้ยเร็วจังวะ
เดี๋ยวแม็กขอจัดการเอง
เออ
โอ้โห
ติดเชื้อที่ไหนล่ะ
ไอเด็กไอเด้ยมานี่ มานี่มานี่
เฮ้ยรีบ
เปิดที่
เฮ้ยเด็ก
อยู่แล้วครับ
เด็ก
ปอบ
อุ้ย
เอออ้าว
ก็
เออ
ดีนิดหน่อยวะ
เอาติดเชื้อเหรอมึงติด
เดี๋ยวหาของก่อน
ใครวะเนี่ยนี่ไอยูชิดยูชิดโหมืดอะชิดมืดอะมืด
ฮะ
แม็กเลือกสีส้มอ่ะ
อะ
ไปมารีบไปเถอะอย่าไปสนใจซอมบี้เลย
มืดใช่ไหมเอ๊ะปีไอ ปีมันมีนั่นอยู่ไป
รีบหายาแล้ว
ตัวอะไรไม่หยุดเลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะจ้างให้ดูที
ทางว่า จะแหลกมากเลยเนี่ย
ปาบ ปาบ มาทุบเลยทุบเลยพิชิต
เดี๋ยวช้าอยู่ไอ้เหี้ย อี
จัดการให้จัดการให้
ไอ้ทหารนี่เอาให้มันเพลิน คือไงอ่ะกูต้องตีให้มันตายทีเดียวอ่ะ
พิชิตฝากตัวทหารหน่อยดิ
ใครอาวุธอยู่เลย
โอ้โห ไม่มีอาวุธโจมตี
อ๋อแม็ก
ต่อเนื่องไม่มี
ก็นี่ไปไหมเนี่ย เฮ้ย
เอาวะ
คิด
ลองเสี่ยง
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
ระวังระวังโอ้ย
อย่าเข้ามา เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
วิ่งจากวะ ลืมดู
ปี๊บมาหน่อยดิ ส่งของไป
อุ้ยลูซี่ลูซี่ เดี๋ยวจัดการเอง มาบูชิจะเอายาให้ป่ะเดี๋ยวพาไปหา
เฮดช็อต
จริงๆกูไม่ได้ติดเชื้อแต่มีขอ
อ๋อนี่ฟูชิได้ยาหรอ
มา
กูเคลียร์ทาง
เอาไปเลย
เฮ้ยใช่กูอ่ะกูไม่ได้ติดเชื้อแต่ก็การมาขอยาไง
ไป กลัวติดเชื้อให้เอายาไปกัน
เออนี่ไงเจอแล้ว ใช้อะไร
มี med kit เหรอฮะ
ซอมบี้แม่งดีเลย
ไม่เป็นเลย
โอเคใช้ยาไม่เป็นด้วย med kit เนี่ย
เบรกคลิปนะ
ไปเอาไงต่อดีวะสำรวจทั่วๆกัน ตอนนี้มีใครเลือดเขียวเนี่ย เฮ้ยพี่ขอจัดการเอง
ที่รู้กูเลือกขึ้นหน้าแล้ว
ยา
เลือดที่หน้าเหรอเฮ้ยใครมี
ผมแม็กก็ซอมบี้ได้เลย
ไม่มีว่ะ
เดทบ้างวะ เฮ้ยแม็กเลือดไหล
ไหลจุดๆเลยเนี่ย
เอ้ยยังไม่โดน
เอ้าไม่ได้ไหล ไม่ได้ไหลนี่หว่า
ไม่มีว่ะแม็กต้องไปหา
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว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  แม็ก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 ลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยแม็กเลือดแดงแล้วอ่ะ
เดี๋ยววะ
แม็กอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่
แม็กเลือดไหลอยู่อ่ะเฮ้ย
แม็กนี่แม็กข้างหลังข้างหลัง เนี่ยเก็บเลยได้ปะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเครื่องตีนเนี่ย กูทันเลยอะ
อุ้ย
ไป
อุ้ยไอ้ แม็กเฮ้ยเลือดออกไอ้
โอเค
โอ้
เฮ้ย
อะไรแล้ว
เก็บแม็กขาย
อะไร
แม่ง
ใกล้หรือเปล่า
วะกะ
เอ้ย ออกอะไรตอนนี้วะกู
เลือดออกไปโอ้โห เดี๋ยวกูลงไปเปิดประตูไว้
โอ้
ข้างล่างอ่ะข้างล่าง
เอด่านตำรวจนะแม่ง med kit เอ้ยไม่ใช่ med kit ดิ bandage แม่งด็อกเอาด่านนี้แม่งหาย
เออใช่ใช่
กด
ไปไหนวะ
เช
เฮ้ยเลือดออกเลือดออก
เออ
ตายเลย
ที่ไหน
ไปเรานี่ขึ้น
เออกี้มันบอกระหว่างไหนไก่จ้า
เฮ้ย จะตายห่าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง ไปสั่งของแป๊บนึงห้า